ติดฝนติดฝนนะคะ วันนี้ เราติดฝนกันค่ะแม่แม่ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะตอนเช้าฝนตกไม่ได้ออก on tour กันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ บรรยากาศก็มีแดดมานิดหน่อยนะคะแม่แม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอน บ่ายเราจะได้เข้า on tour กันอีกไหมนะคะ ต้องดูกันก่อน วันนี้เราติดฝนนะคะ ให้แม่แก้วดื่มน้ำก่อนวันนี้เราพักนะคะ บ้านญาติเหมือนเดิมนะคะแม่แม่ รีสอร์ทวังเวงเหมือนเดิมค่ะบรรยากาศโอ้แต่ว่า ยาสวยนะคะ
เอาเราไปเติมน้ำมันน้ำหมด
บอรถมอเตอร์ไซค์ไปบ่ได้มันห่าง <laughs> รถมอเตอร์ไซค์หัวปะบ่อยู่ก็เลยเอาโมกโหลไปเลย ก็สิซื้อยาง มาสิซื้อยางมาเปลี่ยนเอาเลย สิซื้อยางมา ดื่มน้ำค่ะวันนี้น้ำโอ่งนะคะไม่มีประปานะคะแต่ว่ามีน้ำโอ่งนะคะวันนี้เรา มีลายโอ่งอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลบ้านนะคะนี่อยู่ไกลหมู่บ้านมาก ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ2 กิโลนะคะศาลาบ้านญาตินะคะหมู่บ้านนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยได้อาศัยน้ำฝนนะคะ ให้แม่แก้วได้ดื่มแล้วก็ ทีมงานได้อาบน้ำกันค่ะ กินดี กินดีกินดีจังเลยน้ำอร่อยไหมน้ำฝน แต่บรรยากาศก็สว่างแล้วนะคะแม่แม่มีแดดแล้วนี่ ว่าแม่นสิได้ออกอยู่ละว่าช่วงบ่าย
ได้ใน
<laughs> แต่ว่ามาปล่อยๆเป็นปล่อยๆนะคะ ตกมาเป็นปล่อยๆนะคะวันนี้ไม่อาบน้ำนะคะเพราะว่าดูก่อนนะคะไปแบบนี้แหละ แบบสปาโคลนเลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเราได้ on tour ค่อยอาบทีเดียวเลยจบนะคะ ไปลูกปะมันจริง
มา
ไปเร็ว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  นี่แม่เข้ามือนี้ว่าได้ติลง วันนี้ได้นะคะ
ข้างทางนี่
ป่าโจดให้น้องช้างได้ทานนะคะ นี่ ป่าโจดนะคะแม่ๆนี่โอ้ย สวยมากนะคะ วันนี้ เนี่ย วันนี้ได้กินป่าโจดนะคะ สวยมากๆเลย ป่าใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยโอ้ยสวยมากๆเหมือนต้นไผ่นะคะแม่ๆแต่ว่าไม่ใช่ต้นไผ่นะคะ อันนี้ ต้นเล็กๆนะคะเขาเรียกป่าจูดโอ้ยดู
มา
ดูพุงแม่แก้วนะคะนี่ กินทั้งคืนนะคะพุงกลางนะคะพุงกลางเลย
มาดมหายังบ่ว่า
<laughs> ดมหาผู้ใดบ่
มา
ดมห้อยอ้อยรถสุพรรษาบ่ มาลูกมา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 ไปไปไป ไปกินหญ้าข้างในป่านู่น วันนี้เราอยู่ติดภูเขาเลยนะคะ เนี่ยแม่ๆ อยู่ฝั่งโน้นจะเป็นภูเขานะคะ โอ้ยบรรยากาศ ตอนนี้ก็มีแจ้งแล้วนะคะ ตอนค่ำคงจะได้เข้าออนทัวร์อยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะคะแม่ๆเพราะว่า เพิ่นไปเฮ็ดหน้าบ่ทันแล้ว แถวนี้กำลังดำหน้ากัน โอ้นี่ป่าจูดสวยมากโอ้มีนอจูดอยู่แต่นี่ หานอจูดไปต้ม โอ้ยนอจูด มาเข้ามาลูกสาวเข้ามาเร็วๆเข้ามาข้างใน อิ่มละติ เออนี่ผูกไว้นี่ละ หญ้าเยอะหญ้าเยอะวันนี้ติดฝนแต่หญ้าเยอะอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นภูเขานะคะนี่ บรรยากาศดีมากค่ะแม่ๆนี่ โอ้ยบรรยากาศดีมาก นี่แม่แก้วอยู่ฝั่งนี้นะคะ สาวสุพรรษาอยู่คนละฝั่งค่ะแม่ วันนี้เราก็มาด้วยกันสองเชือกนะคะ อยู่ด้วยกันสองเชือก เนี่ยเปิดที่หาหนอใหม่ได้ไหมนี่ หาหนอจูดนะคะแม่แก้วนี่ พี่อยู่ทั้งพี่นะลูก เออ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่หาเก่งมากนะคะแม่แม่นี่ หาหนอจูดเอ้ยพุ่นน่ะ หาเก่งนะคะ หาเก่ง มีอีกไหมมีอีกไหม วันนี้เราก็พักผ่อนยาวนะคะ พักผ่อนยาวไปค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสาวสุพรรษานะคะแม่ๆ อันนี้แม่แก้วอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ สาวสุพรรษาผูกอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปข้างในป่าแล้วมั้งแต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะคะแม่ๆ โอ้ไม่เห็นเลย เข้าไปตามป่าแล้วนะคะ นู่นเสียงอยู่ข้างในนะคะแม่ๆ เสียงอยู่ข้างในนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ ว่าจะพามาดูสาวสวยสุพรรษาแต่ว่าไม่เห็นนะคะแม่ๆ ไม่เห็นเพราะว่าเข้าป่าไปแล้วนะคะ หญ้านะคะนี่โอ้ยเสียงดังอยู่ตรงนี้นะคะแม่ๆ นี่หญ้าสวยนะคะ ต้นจูดสวยไม่เห็นเลยนะคะบังหมดบังน้องช้างหมดแล้วนี่อู้ยอยู่ข้างในนะคะแม่ๆนู่นค่ะ นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ ป่าจูดบังนะคะ เห็นแต่โซ่นะคะ นู่นอยู่ข้างในนู่นนะคะแม่ๆ เอ้ยเสียงดึงต้นไม้อยู่นี่ ไม่เห็นแล้ววันนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ในป่านะคะ นู่นนะคะ ต้นไม้อยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้เราคงไม่เห็นสาวสวยสุพรรษาหรอกแม่ เพราะว่าอยู่ในป่านะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่เล็กก็ จะขอ อนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่เห็นแต่นู่นอยู่ข้างในนู่นค่ะ พุ่มๆอยู่ตรงนู้นนะคะ